อืม
โอ้โห อะไรมันจะหล่อได้ขนาดนี้กับรถแทรกเตอร์คูโบต้าห้าสิบแรงนะครับ คันที่หล่อที่สุดในอำเภอบึงบูรพ์ครับ วันนี้มาออกโครงการ Service Day นะครับ มาเจอรถไถแต่งซิ่งที่หล่อที่สุดนะครับ แต่งได้ครบจบที่คันนี้คันเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ เครื่องเสียง เบาะนั่ง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เด็ดมากมีแต่ทีเด็ด มีแต่ rare item มีแต่ rare item เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากนะครับ ระหว่างเวทีหมอลำกับยานอวกาศ พร้อมติดเทอร์โบ เพิ่มความแรง ท่อที่ดังฟิวฟิวฟิวเกาะแน่นๆหน่อยนะน้องนะ รถพี่มันแรง
มาไปซิ่งด้วยกัน ไปเลย
ไอ้ไอ้ติดเนาะเดิมๆบ่เทอร์โบ
ติดอยู่ครับ
ที่เทอร์โบเนาะ
ครับ
อืมโอ้แสดงว่าครบหมดแล้วเนี่ย ทั้งเทอร์โบทั้งต่อไฟเรียบร้อยเลย
เครื่องเสียงพร้อม
ครับ มีเครื่องเสียงเครื่องหยังอันนี้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คร่าวๆเบิ่ง
รวมอะไรอะไรรวมซ่อมนี่ประมาณแปดหมื่นครับ
ที่ที่ตั้งเพิ่มเนี่ย
แม่น
ที่ตั้งเพิ่มเนี่ยประมาณแปดหมื่น
ครับ โบ้ก็สองหมื่นครับ
โอ้เกือบเกือบแสน สองหมื่น
ครับ
เทอร์โบประมาณเท่าไหร่
สองหมื่นครับตัวนี้ก็ประมาณเกือบสองหมื่นนี่ไฟไฟหัว
เทอร์โบสองหมื่น เทอร์โบสองหมื่นระบบไฟสองหมื่นสี่หมื่นล่ะ แล้ว
แม่นแล้วก็ลำโพงก็หมื่น
ลำโพงของยังนี่รวมๆเกือบแสนระบบไฟเฮามีการต่อแยกต่อหยังบ่หรือว่าต่อผ่านฟิวส์ผ่านผ่านหยังมาเลย
นี่ครับผมกำลังไล่ใหม่ครับ ผมสิมาผ่านฟิวส์แล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้ยกขึ้นเราไป
ผ่านผ่านฟิวส์คือต่อต่อแยกออกจากแบตเตอรี่เนาะแม่นบ่อ่าครับ
แต่ว่ามีโซ่ต่อในแบตอยู่ครับไฟฉาย
เพราะว่าอยาก
ต่อใส่ในตู้
อยากอยากแนะนำสิคือเวลาเราใช้ไฟพวกนี้มันอาจสิบางทีมันร้อนหลายย้านไฟมันสายไฟมันรับบ่ได้อะนะเนาะ
นี่ครับผมไม่รู้
แต่งก็งามดีสวยดี
สตาร์ทให้ฟังเสียงแหน่
ผมบ่กล้าเบิ้ลเด้
เว้นค่อยๆค่อยๆ
ผมเป็นคนบ่แรง
<laughs> เสียงเทอร์โบนะครับ โอ้ยโอ้ของแท้ของแท้ของแท้อีหลีอืมของแท้ของแท้ยังไง
ยังอยู่ครับ ผ่านอยู่ครับ
ผ่านอยู่
ครับผม